ฝากเพลงจากใจ ส่งให้น้องพี่ ขอบคุณทุกความปราณีที่มีให้หนูเรื่อยมา ให้เป็นแรงสู้ ชีวิตเดินไป ข้างหน้า ขอบคุณลุงป้านา หลั่งไหลมาส่งกำลัง ใจ ชื่อนี้ฝากไว้ในใจทุกคน น้ำใจไหลน้ำมนต์เปรียบหยาดฝนหล่อเลี้ยงดวงใจ ต้นข้าวต้นน้อยรอวันที่จะโตใหญ่ ขอบคุณแรงใจ ที่ส่งให้ไม่เคยลืมเลือน ขอขอบคุณมิตรเพลงทั่วลา ต้นข้าวสุปรียาความรักมายังคอยย้ำเตือน น้อมนบก้มกราบจากใจไม่ได้ลืมเลือนพระคุณยิ่งใหญ่ใดเหมือนให้คอยเตือนทุกความเมตตา ให้สถิตไว้ในใจทุกคนน้ำใจทุกท่านเปี่ยมล้น ดังสายชนที่ไหล หลั่งมา ฝากเพลงหวานหู ตอบแทนทุกความเมตตา ต้นข้าวสุปริยาลูกจะกลับมา ตอบแทนแฟน ขอขอบคุณมิตรเพลงทั่วลา ต้นข้าวสุปรียา ความรักมายังคอยย้ำเตือน น้อมนบก้มกราบจากใจไม่ได้ลืมเลือนพระคุณยิ่งใหญ่ใดเหมือนให้คอยเตือน ทุกความเมตตา ช่วยร้องหน่อย ใจทุกคน น้ำใจทุกท่านเปี่ยมล้น ฝากเพลงหวานหู ตอบแทนทุกความเมตตา ต้นข้าวสุริยา ลูกต้องกลับมา ตอบแทน แฟน เพลง ขอบคุณจ้า แฟนเพลงจ๋า มาช่วยกันร้องเพลงเพื่อเป็นการรำลึกนึกถึงคุณปู่ ศรเพชร ศรสุพรรณ ร้องเพลงไปด้วยกันนะจ๊ะ ทรงตัวไม่ค่อยจะอยู่แล้วเดี๋ยวนี้ ง่วงง่วง รักมาก่อนใคร เป็นช้าไปต้องช้ำใจอย่างแน่นอน ฉันจะไปขอเธอให้รอ ไปก่อน ออดอ้อนเท่าไรเธอก็ไม่ใจอ่อน สงสัยว่าหล่อนจะมีรักซ้อนซ่อนไว้ รักมา5 ปี ขอคนดีขอทีก็ไม่ได้ เธอบอกกับฉันถึงวันนั้นจะให้ รักเธอมากจังเหมือนจงอางห่วงใคร หลอกฉันเมื่อไรจะแช่งให้ตายจำไว้เธอ บอกมาอย่าพูดจาอ้อมค้อมจะเรียกเท่าไรพี่ก็ยอมเงินทองฉันพร้อมเสมอ จะให้เท่าแก่พ่อแม่สู่ขอเธอ ตกลงนะ อย่าให้ฉันเก้อเฝ้ารอ รอจนอ่อนใจ คืนรอไปจะแก่ตายใจเริ่มท้อ หรือว่าเธอนี้คอยเศรษฐีรูปหล่อ หรือรังเกียจฉันนั้นมันดำอ่อต่อ สงสารเถิดหนอ จะให้ฉันรอไปถึงไหน รอจนอ่อนใจ ฝืนรอไปจะแก่ตายใจเร็วพอ หรือว่าเธอนี้คอยเศรษฐีรูปหล่อ หรือรังเกียจฉันนั้นมันดำอ่อต่อ สงสารเถิดหนอ จะให้ฉันรอไปถึงไหน ขอบคุณจ้า ขอบพระคุณสำหรับเสียงปรบมือมากๆเลยนะคะ เพราะว่าจะดีใจกว่านี้ถ้ามีเสียงกรี๊ดด้วย น่ารักเชียว โอ้ โอ้ย ไม่น่าขอเลย <laughs> ขออนุญาตขอบคุณ อะไรนะคะ แม่ต้องพูดเพราะๆแม่ผัวไม่ได้ค่ะ สามี <laughs> หยอกนะคะแม่น่ารักมาก ขออนุญาตขอบคุณนะคะ ขอบคุณสุวรรณโปรโมชั่นเช่นเคยนะคะ ก็ที่รักแล้วก็เอ็นดูต้นข้าวเสมอนะคะ แล้วก็ติดต่อประสานงานที่หนูได้มาทำการแสดงอยู่เสมอเลยนะคะ เสียงปรบมือให้สุวรรณโปรโมชั่นหน่อยได้ไหมจ๊ะ ขอบพระคุณจ้า สถานีเพลงเพราะวันนี้ขออนุญาตมอบบทเพลง เรียมสะอื้นสักหนึ่งบทเพลงค่ะ